สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้โบวี่ก็มาส่งมอบรถเป็น Suzuki Swift จี แอล สีดำนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอบถามลูกค้านิดนึงค่ะว่าออกรถที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ชอบอะครับ แล้วจะให้หนูทำยังไง
เซลล์น่ารักมากเลยค่ะบริการดีมากอธิบายทุกอย่างละเอียดยิบเลยค่ะ
ใจทั้งใจมีแค่เธอคนเดียวก็ชอบอะครับก็เด็กอย่างหนูโตไว
แล้วไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะตรงนี้
ถ้าโตไปก็จะไม่ได้ใช้
ง่ายค่ะง่ายมากเลยค่ะ
ซื้อคนเดียวไม่ต้องค้ำใช่ไหมคะ
คำว่า
ไม่ไม่มีคนค้ำค่ะ
ค่ะ แล้วก็ถ้ามีคนสนใจจะแนะนำมาไหมคะ
เอ่อแนะนำค่ะ
ค่ะ ก็ขอให้ใช้รถคันนี้แล้วรวยเฮงๆนะคะ วันนี้ก็วันหวยออกด้วยได้ซื้อหวยหรือเปล่าคะ
หนูไปเจอเพื่อนคนหนึ่ง
ซื้อแล้วค่ะ
วัน
ค่ะ
เรียบร้อยไม่พลาด
เปิดเทอมนั่งติด
<laughs> ขอให้ถูกหวยนะคะค่ะ
กันเธอน่ารักมันทำให้หนูรู้สึกหน้ามันแดงไปทั้งวันป้าป้าครับเธอมองผมแล้วยิ้มอ่อน
ขอบคุณค่ะ
อยากจะนอนแล้วกอดกันไม่ดีนะ ก็เพราะว่าหนูยังเด็ก อย่าเพิ่งคิดเรื่องแบบนั้น หัวใจของผมก็ลอยไปในอากาศ ทำไมป้ามาถึงไม่เข้าใจ เขาบอกว่ารักเป็นเหมือนคณิตศาสตร์ มันยากเกินที่จะเข้าใจ ก็ชอบอะครับ แล้วจะให้หนูทำยังไง ใจทั้งใจมีแค่เธอคนเดียว ก็ชอบอะครับ